อ่ะสวัสดีครับพบกับจารย์แปนตุงตาข่ายเช่นเคยนะครับทางช่องตุงตาข่ายแห่งนี้นะครับช่วงนี้ฝุ่นเยอะครับก็อยู่บ้านเชียร์บอลกันดูบอลกันให้สนุกกันดีกว่านะอย่าเพิ่งออกไปไหนอะไรยังไงกันเลยนะครับผมมาดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับลูกเพจทุกท่านนะฮะอ่ะวันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับไปที่อ่าแชมเปี้ยนชิพก่อนเลยนะครับแชมเปี้ยนชิพครับเป็นคู่ระหว่างเบอร์ลี่กับลีดนะครับสองทีมนี้ก็คือตอนนี้อยู่อันดับต้นๆนะลีดครับทีมเยือนอยู่จ่าฝูงครับอันดับหนึ่งนะครับส่วนเบอร์ลี่เล่นในบ้านนะอยู่อันดับสามนะฮะมีผลทั้งคู่นะครับคือมันเอาสองทีมที่หนึ่งเจอที่สามแล้วแต้มไม่หนีกันเลยครับที่หนึ่ง ห้าสิบเก้าที่สอง ห้าสิบแปดที่สองคือเชฟยูนะครับที่สาม ห้าสิบหกคือใครพลาดไม่ได้เลยครับในนาทีนี้พลาดปุ๊บเนี่ยคือโอกาสเลื่อนชั้นค่อนข้างจะไม่ดีนะฮะแล้ววันนี้เจออันดับหนึ่งเจออันดับสามนะก็มีผลพอสมควรเลยนะฮะอ่ะไปดูที่เบอร์ลี่ก่อนครับเบอร์ลี่ครับตอนนี้นะครับใช้โค้ชคือสกอตต์ปาร์เกอร์นะถ้าใจจำกันได้ก่อนสกอตต์ปาร์เกอร์คือเด็กเก่าอาร์เซนอลนะครับทำผลงานได้ดีครับสกอตต์ปาร์เกอร์ครับสกอตต์ปาร์เกอร์เคยพาทีมเลื่อนชั้นสองทีมนะครับส่วนลีดครับตอนนี้มาใช้ดานิเอลเฟลกนะครับดานิเอลเฟลกเนี่ยก็คือโค้ชเก่านอริชพาทีมนอริชเนี่ยเลื่อนชั้นสองสมัยเป็นแชมป์ด้วยนะแชมป์นอริชเป็นแชมป์ในสมัยดานิเอลเฟลกเป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพเนี่ยสองครั้งด้วยนะครับคือทั้งคู่มีประสบการณ์การเลื่อนชั้นทั้งคู่เลยแต่ตอนนี้เปลี่ยนเปลี่ยนทีมเปลี่ยนอะไรแล้วก็ยังทำทีมเกาะอยู่หัวแถวได้นะครับอ่ะดูสถิติคู่นี้กันนิดนึงครับนะครับ สถิติคู่นี้นะครับก็พบกันหลังๆเนี่ยเป็นทางลีดซะเยอะกว่าแต่ล่าสุดเป็นเบอร์ลี่นะที่ชนะไปแล้วก็ออกเสมอเยอะคือค่อนข้างเป็นบอลสูสีนะครับและที่น่าสนใจครับทั้งคู่เนี่ยนะครับทั้งสองทีมเลยไม่แพ้ใครมาสิบนัดแล้วนะฮะโอ้โหเป็นคู่ที่แบบ อย่างถ้าเป็นมวยก็มวยถูกคู่อะชนะรวดกันมาไม่แพ้ใครมาเจอกันเนี่ยโอ้โหแบบสิบนัดติดนะห้าห้านัดนี่ก็ยากกันนะนี่ไม่ไม่แพ้ใครสิบนัดติดนะครับทั้งคู่เลยโอ้ผสมน้ำสมเนื้อเลยฮะแต่ฟุตบอลวันนี้ต้องเจอกันครับจะต้องมี ไม่เสมอกันก็ต้องมีผู้ชนะเพียงหนึ่งนะฮะอ่ะคู่นี้ผมมองนี่ครับเจ้าบ้านเบอร์ลี่ครับโอกาส ดีกว่าเยอะความมุ่งมั่นดีกว่าเยอะนะครับเพราะว่าลีดเนี่ยจ่าฝูงเสียไม่ได้นะพลาดไม่ได้พลาดแล้วตกบัลลังก์ตาม มองไปทางเบอร์ลี่เจ้าบ้านครับวันนี้ครับจะต้องไต่ไปถึงอันดับสองและอันดับหนึ่งใน หลังจากค่ำคืนนี้ไปมองที่เจ้าบ้านครับเบอร์ลี่ครับไปดูคู่ต่อไปครับเป็นกัลโช่เซเรียอาครับระหว่าง เวเนเซียกับเวโรนานะครับเวเนเซียกับเวโรนาเป็นสองทีมที่เขาเรียกอยู่โซนท้ายตารางทั้งคู่นะครับเวโรนาครับอยู่อันดับสิบแปดนะครับส่วนเวเนเซียอยู่อันดับสิบเก้านะครับอ่าวันนี้เล่นบ้านเวเนเซียนะครับค่อนข้างสูสีครับคือเวโรนาครับอ่าเตะมา ยี่สิบเอ็ด นัดชนะหกเสมอหนึ่งแพ้สิบสี่แพ้เยอะมากนะครับแพ้เยอะในการโชเยอะที่สุดในกัลโช่ฮะเวโรนานะครับส่วนเวเนเซียครับแข่ง ยี่สิบเอ็ด ชนะสามเสมอหกแพ้สิบสองนะครับก็ไม่ดีทั้งคู่นะครับ คู่นี้ออกกันน่าจะไม่กลัวกันคู่ต้องการแต้มมาทั้งคู่นะครับมองงี้ครับคือวันนี้ทางเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะเก็บชัยได้นะครับเวเนเซียนะครับมองไปทางเจ้าบ้านครับเวเนเซียครับน่าจะเก็บชัยในบ้านได้นะครับอืมนะคู่ต่อมาครับเจนัวเจอมอสซ่านะครับเจนัวครับเนี่ยอยู่อันดับสิบสองครับอยู่กลางตารางก็ไม่ได้แบบไปลุ้นอะไรมากแต่ทีมสำหรับเจนัวเนี่ยก็มันไม่ใช่ว่าดีอยู่แล้วครับแล้วมอสซ่าครับคือทีมอันดับสุดท้ายเมื่อกี้มันที่สองจากท้ายที่สามจากท้ายใช่ไหมไอเจนัวไอมอสซ่านี่บ๊วยถ่วยเลยนะฮะก็อันดับสุดท้ายฮะแข่งยี่สิบเอ็ดนัดชนะสองเสมอเจ็ดแพ้สิบสองครับวันนี้เจอ เจอปังไปเยือนเจนัวนะเจนัวของพาติเวล่าครับเชื่อใจพาติเวล่าครับมองไปทางเจ้าบ้านเจนัวครับค่อนข้างที่จะดีกว่าอะไรกว่าเยอะครับน่าจะเก็บชัยไปได้แบบไม่ยากเท่าไหร่นะครับน่าจะยิงพอสมควรด้วยนะครับอ่ะมองไปที่เจ้าบ้านครับเจนัวครับสำหรับคู่นี้ครับอ่ะคู่สุดท้ายแถมให้นิดนึงนะครับเป็นทางอาราเบสกับเซลตาบิโก้ทางของลาลีลาลิก้านะครับเซลตาบิโก้ทีมเยือนอยู่สิบสามแข่งยี่สิบชนะเจ็ดเสมอสามแพ้สิบนะครับส่วนเจ้าบ้านครับเดปอร์ติโวอาราเบสครับแข่งยี่สิบชนะห้าเสมอห้าแพ้สิบแพ้ไปครึ่งหนึ่งเลยนะฮะวันนี้เล่นในบ้านครับเซลตาบิโก้ค่อนข้างดีกว่าเยอะอะไรดีกว่าเยอะนะครับผมมองว่าทางทีมเยือนครับเซลตาบิโก้น่าจะบุกไปเก็บแต้มหรือออกไปบุกไปชนะออกมากับทางอาราเบสได้ครับคู่นี้ว่าทางทีมเยือนครับเซลตาบิโก้นะครับอ่ะสำหรับสี่คู่สำหรับค่ำคืนนี้ฮะฝากทางเข้าบ้านอาจารย์แปนไว้ด้วยนะครับทางที่หน้าโปรไฟล์นะครับที่หน้าโปรไฟล์มีทางเข้าบ้านอาจารย์แปนอยู่นะครับก็เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรของอาจารย์แปนกันได้นะครับอ่ะฝากกันไว้ด้วยครับที่หน้าโปรไฟล์ฮะพบกันใหม่ในวันต่อๆไปนะครับสำหรับอาจารย์แปนตุงตาข่ายนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ